โดยตรงก็ได้นะคะ ค่ะ มีค่ะ ทวีซาสำโรงนะคะ ดาปักหมุดให้แล้ว ทุกคนดูที่ปักหมุดได้เลยนะคะ เคาะห้องกันมาได้เลยค่ะ ในห้องมีแมวค่ะ ในห้องมีแมวให้เล่นนะคะ มีแมวให้เล่นนะคะ มาเล่นออกกำลังกายกันกับแมวนะคะ มาเล่นออกกำลังกายกันกับแมวนะจ๊ะ แมวสีดำ ใช่ แมวสีดำ แมวสีเทามีค่ะ ใช่ค่ะ ปักหมุดให้แล้วนะคะ ฝ้ายใจงามนะคะ ค่ะ หล่อตอนเมา หล่อตอนเมานะคะ ดาปักหมุดให้นะคะ ขอบคุณวิรัตค่ะ ดอกกุหลาบนะคะ ดาปักหมุดให้แล้วนะคะ ขอบคุณมะยีค่ะ มะยีซาลงเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ แบดบอย ขอบคุณค่ะ ดอกกุหลาบ กุหลาบสีแดงๆ ขอบคุณนะคะ คนละดอกสองดอกนะคะ ไฟสวยจัง ไฟไหนวะ <laughs> ตาดีดี เล่นออกกำลังกายยังไงครับ อ่า ดาปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เคาะประตูห้องมาได้เลยค่ะ ล็อกกรด้วยนะคะ เคาะประตูห้องเข้ามาแล้วล็อกกรด้วยนะคะ เดี๋ยวจะช่วยปลดล็อกให้นะคะ อ๋อ หนู หนู <laughs> ได้เลยค่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ดึง ดึง ดึงยังไงอะ พี่ดึงไม่เป็น ดึงทำยังไง พี่ทำไม่เป็น ไม่มีกลุ่มค่ะ โอ้ยาดาเที่ยงคืนแล้วยาดาขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เหงาแล้วโสดหรือเปล่าโสดจริงๆค่ะ โสด โสดสนิทเลยค่ะ โสดมากๆเลย ใครจะเข้ามาจีบก็จีบได้นะคะ แต่ขอบอกว่าจีบให้ติดนะคะ จีบไม่ติดอย่าว่ากันนะ